สั่งซื้อเทอร์โบกับเราเป็นของแท้จริงหรือเปล่า ปัญหาในเรื่องของปลอมที่เป็นของก๊อปเยอะคือเรายินดีนะครับชดเชย 100,000 บาท ครับ ก็ สืบเนื่องจากมีลูกค้านะครับจากประเทศเพื่อนบ้านพม่าลาวกัมพูชาสั่งซื้อเทอร์โบกับเราก็ก่อนจะสั่งซื้อนะครับลูกค้าก็มีความกังวล กลัวว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นของแท้จริงหรือเปล่าทางเราก็อยากมาให้ความมั่นใจกับลูกค้านะครับก็หากลูกค้าสั่งซื้อเทอร์โบแท้กับเราทั้ง IHI และ garrett ลูกค้ามั่นใจได้สินค้า 100% แน่นอนหากลูกค้าตรวจพบว่าสินค้าด้านในที่ไม่ใช่เป็นของทั้ง2โรงงานจากผู้ผลิตคือเรายินดีนะครับชดเชย 100,000 บาทต่อ1ลูกเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราไม่มียัดไส้สินค้าที่เป็นด้านในออกมาจากหน้าโรงงานของทั้ง2แบรนด์ 100% จากการประชุมของเรากับทั้ง2แบรนด์นะครับทั้ง IHI ทั้ง garrett ข้อมูลที่เราได้มาจากการประชุมนะครับคือไม่ว่าลูกค้าจะซื้อกับทางศูนย์บริการหรือจะซื้อกับทางเราซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของทั้ง2แบรนด์ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าเป็นสินค้ามาตรฐานเดียวกันไม่ว่าจะผลิตฐานผลิตที่ไหนนะครับเป็นมาตรฐานหนึ่งเดียวทั่วโลกของทั้ง2แบรนด์นะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้เลยครับกล่องก็จะเป็นกล่องสกรีนเท่านั้นอย่างแต่ละแบรนด์ก็จะมีสกรีนเป็นโลโก้ของตัวเองคลิปนี้ก็มาอยากให้ความมั่นใจกับลูกค้าปัญหาในเรื่องของปลอมที่เป็นของก๊อปเยอะเราไม่ได้มาซ้ำเติมลูกค้าแน่นอนครับคือเรามาทำสิ่งนี้ก็อยากจะให้ลูกค้าได้ใช้ของที่มีคุณภาพของดีของแท้ก็ติดตามชมเราแล้วก็มีข้อมูลดีๆเราจะมาแจ้งให้ลูกค้าทราบต่อๆไปขอบคุณครับ